สวัสดีครับ พบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV ถ้าท่านเป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่ติดตามเรื่องสภาวะการลงทุน เครื่องมือวิธีการอุปกรณ์การลงทุนใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยผมเชื่อแน่ว่า ETF เนี่ยเข้ามาให้เราได้ยินกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มากขึ้นทุกที มารู้จักกันไว้วันนี้นะครับมันดียังไงเหมาะกับใครมีข้อคำนึงยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญฉันเลือกยังไงจากหลายพันตัวนะครับมีวิธีการง่ายๆหรือเปล่านะครับวันนี้เรามาเลือกไปด้วยกันผมแอบเฉลยว่าบางทีมันอาจจะง่ายกว่ากองทุนรวมด้วยซ้ำครับ ก็ถ้าท่านติดตามคลิป Phongthorn TV นะครับจะพอทราบว่าเสื้อนี้คุ้นๆนะครับเป็นเสื้อตัวเดียวกับที่ผมพูดเรื่อง ETF ไว้เมื่อสมัยกาลโน้นนะฮะวันนี้ก็มาตามสัญญาที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับว่าจะมาเลือก ETF ไปด้วยกัน แล้วก็มีวิธีการในการที่จะสกรีนว่าตัวไหนน่าจะเหมาะกับเราจากหลายพันตัวเนาะจะได้ ETF ในดวงใจอย่างน้อยหนึ่งตัว ผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่นักลงทุนอยากจะสนใจจะลงทุน ETF อยู่แล้วนะครับหรือว่าอยากจะเอาเป็นเครื่องมือในการช่วยสกรีนก็ได้นะว่ากองทุนรวมไหนที่เราดูอยู่เนี่ยมันอยู่ในขอบเขตไหนมีตัวที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับหรือว่าใช้เป็นเครื่องมือหาหุ้นก็ได้นะครับถ้าเราสนใจแบบยกตัวอย่างเช่น Cloud Computing เนี้ยเอ้ยเราไม่รู้มันจะมีหุ้นตัวไหนบนโลกบ้างเนี่ยครับเราก็สามารถไปดูได้จากเรียกว่าไปลอกเนาะไปลอกได้จาก list ของ Portfolio Holding ของพวก ETF ที่เป็น Cloud Computing อย่างเงี้ยมันก็ดูได้นะครับเวลาติดตามข่าวจะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็อินกับมันมากขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ถ้าท่านฟังจนจบผมคิดว่าท่านน่าจะสามารถมีวิธีในการเลือก ETF สักตัวให้เข้าไปแทนส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนท่านได้นะครับวันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วเราไปที่สไลด์ครับวันนี้มีแค่สองสไลด์สั้นๆนะครับเพราะเป็นกลางสัปดาห์ไม่อยากให้ยาวจนเกินไปนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับก็สรุปสั้นๆนะครับถ้าอยากจะฟัง ETF จริงๆว่ามันคืออะไรเนี่ยไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเล่าไว้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ขอ recap สั้นๆสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาย้อนกลับไปดูเนาะประโยชน์ของ ETF คืออะไรครับไปกันสั้นๆเลยนะครับต้นทุนต่ำถึงต่ำมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกองทุนรวมเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันเป็น list อยู่ในตลาดเนาะทำให้ mechanism ของมันเนี่ยสามารถทำให้ต้นทุนค่าบริหารจัดการเนี่ยสามารถลงไปต่ำได้มากๆนะครับเพราะมีผู้เล่นเข้ามาเยอะมากขึ้นมีนักลงทุนเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับและกลยุทธ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแบบ passive ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้ใช้ฝีมือของผู้จัดการกองทุนอะไรมากนักก็ถือไปแบบว่าดัชนีมั่งละเออดัชนีหลายๆตัวรวมกันมั่งละ global passive นะครับต้นทุนก็เลยต่ำถึงต่ำมากๆนะครับสองก็คือตัวเลือกมีมากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดรวมทั้งหมดนะ อี ที พี อี ที เอ็น ETF ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยก็เกือบแบบ เก้าพัน เกือบหมื่นตัวนะครับก็เลยมีทางเลือกให้เราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้แบบเฮ้ยผสมพอร์ตได้ไหมจัดพอร์ตบางส่วนไปลงจีนไปลง อี เอ็ม ไปลงยุโรป ยู เอส บ้างนะครับก็ใช้ ETF เนี่ยก็น่าจะทำให้พอร์ต efficient มากขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับจะเอาแบบ High valuation low beta min vol มันก็มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ตัวเลือกมีค่อนข้างมากนะครับสามก็คือสามารถสับเปลี่ยนได้ทันทีนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ ETF เพราะว่า ETF มันเป็นกองทุนที่ไป list อยู่ในตลาดหุ้นเนาะ คนสามารถที่จะเคาะซื้อเคาะขายได้เลยนะครับ สามารถสับเปลี่ยนมือกันได้แบบภายในวันนะครับ ไม่เหมือนกองทุนรวมที่ต้องมาสรุปบัญชีนะครับ ใครซื้อหน่วยเข้ามาบ้างวันนี้ ใครได้หุ้นอะไร ใครได้หน่วยราคาเท่าไหร่นะครับกองทุนรวมเนี่ยเราจะรู้ราคาตอนซื้อก็ต่อเมื่อสิ้นวันเท่านั้น แต่ ETF สามารถซื้อขายได้ในวันเลย แล้วมันดียังไงคุณพงษ์มันดีสำหรับคนที่อยากจะ switching ปรับพอร์ต สมมติสิ้นไตรมาสแล้วอยากจะย้ายจากเงินลงทุนในจีนไปอยู่ใน ยู เอส บางส่วนเนี่ย ถ้าเป็นกองทุนรวมอาจจะรอหลายวันนะรอขาย สาม วันรอซื้ออีก ห้า วันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ETF เนี่ยท่านก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ขายได้ภายในวันเดียวกันนะครับ หรือว่าอย่างแย่ที่สุดก็คือว่าขายวันนี้แล้วก็ไปซื้อพรุ่งนี้นะครับ เหมือนหุ้นก็แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเร็วมากๆเวลาเราสลับ exposure ในการปรับพอร์ตต่างๆนะครับ ETF เหมาะกับใครนะครับ ก็ไปดูกันนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวแบบ low cost passive นะครับ อันนี้ก็คือข้อดี สอง อย่างของ ETF เลยก็คือเป็น low cost แล้วก็เป็น passive นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนที่เป็นสายแบบอยากจะได้หุ้นแบบลี้ลับดำมืดมาก หรือว่าทางค่ายของ Baillie Gifford นะครับ ก็จะเป็นแบบ passive index นะครับ เพื่อให้ต้นทุนต่ำสามารถลงทุนได้ระยะยาว แล้วก็ต้นทุนการลงทุนในแต่ละปีไม่สูงมากนะครับ คือไม่กัดกินผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในแต่ละปีมากจนเกินไปนะครับ เหมาะกับใครอีก เหมาะกับนักลงทุนที่มีเงินสัก สามถึงห้า ล้านนะครับ อันนี้ก็มีคนถามมาหลังไมค์เยอะเนาะ เพราะว่าคลิป Phongthorn TV เนี่ยก็แตะเรื่อง ETF หลายรอบเหมือนกัน แต่ไม่บอกสักทีว่าเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนนะครับ ผมก็ตอบหลังไมค์อยู่แต่ว่าก็มีโอกาสแล้วเอามาคุยกันหน้าไมค์นะครับ ผมคิดว่านะปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนที่เหมาะน่าจะมีพอร์ตใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับสัก สาม ล้านถึง ห้า ล้าน ถามว่าเพราะอะไร ETF มันก็แบบว่าไม่ได้แพงมากนะนี่ก็สามารถซื้อขายผ่านบัญชีหุ้นได้แล้ว แต่ผมคิดว่าเวลาเราซื้อเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเราซื้อเข้าไปพอร์ต ห้าแสน หกแสน สามแสนเนี่ยซื้อเข้าไปได้นะครับแต่มันจะลำบากตอนที่เราปรับพอร์ตเนาะตอนที่เราจะปรับแค่บางส่วนเช่นส่วนของหุ้นมันแพงขึ้นมากำไรขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยเราจะขายออก สองเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อหุ้นจีนอีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันจะเป็นส่วนน้อยที่ทำให้เราโดนค่าคอมขั้นต่ำได้นะครับและเผลอๆเราก็ทำใจไม่ได้แล้วเราก็ไม่ปรับพอร์ตไปซะอย่างนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพอร์ตสักสามล้านถึงห้าล้านเนาะถือหุ้นสักประมาณหกตัวถึงแปดตัวเนี่ยก็น่าจะ efficient พอที่จะสามารถทำให้ปรับพอร์ตระดับรายหกเดือนเนี่ยสามารถทำได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีระดับประมาณนี้น่าจะเริ่มพิจารณาได้นะครับอาจจะมีซื้อขายได้บ้างนะแต่ไม่เยอะจนทำให้ข้อดีมันหายหมดนะครับคือไม่ได้แบบว่าไปทำให้ passive กลายเป็น active ด้วยตัวเราเองนะด้วยมือของเราเองหรือว่าไม่ไปทำให้ low cost มันกลายเป็น high cost อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ปรับได้แหละไม่ได้แบบว่าให้ถือลืมซะทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่เหมาะกับการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ก้อนเล็กๆนะครับอันนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอาจจะต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กระบวนการในการนำตัว ETF เข้ามานำเสนอให้กับนักลงทุนบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับไม่นานหรอกนะครับน่าจะทำให้ตลาดมันสมบูรณ์มากขึ้นค่าคอมภาษี การแลกเงินนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนพวกนี้จะควบคุมได้แบบสมบูรณ์มากขึ้นก็รออีกนิดนึงนะครับนักลงทุนที่ยังไม่ได้มีพอร์ตใหญ่มากนะครับและอยากจะไป ETF เนี่ยถ้าท่านแบบว่ารอได้นะผมว่ารอนิดนึงนะฮะใช้กองทุนรวมลงทุนไปก่อนก็สำเร็จได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องรีบร้อนแบบจะโยกทั้งพอร์ตไป ETF ต้องเป็นเครื่องมือของใหม่เท่านั้นต้องเป็น ไอโฟน สิบสี่ เท่านั้นอย่างนี้รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เรื่องที่ต้องคำนึงนะครับก็คือกำไรนะฮะรวมในภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดานะครับก็คือถ้าท่านไปลงทุนต่างประเทศแล้วกำไรนำกลับมาภายในปีปฏิทินนะครับต้องไปคำนวณรวมเป็นรายได้ของบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็เสียภาษีตามปกติแต่ถ้าท่านอยากจะได้รับการยกเว้นนะครับอย่าเรียกว่าเลี่ยงภาษีเลยได้รับการยกเว้นนะครับก็ให้ถือการลงทุนนั้นข้ามปีนะครับให้มีกำไรข้ามปีแล้วค่อยขายกลับมานำเงินกลับเข้ามาในปีปฏิทินหน้าก็จะได้รับการยกเว้นนะครับอันนี้ต้องติดต่อกับทางบล.โบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการนะครับเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าเกิดลงทุนยาวๆเนี่ยคงไม่ต้องห่วงประเด็นนี้นะครับข้อสองก็คือค่าแลกเงินนะครับก็จะมีหลายเจ้าให้บริการต่างกันเนาะบางคนอาจจะคิดบางคนอาจจะคิดขั้นต่ำบางคนอาจจะไม่คิดแต่ว่าไปแถมอยู่ในค่าคอมแล้วอะไรอย่างนี้ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีแน่นอนอาจจะบวกเข้าไปใน spread ของการแลกเงินเนาะโดยตอนนี้ สามสิบสองจุดหก เนาะแลกที่อาจจะ สามสิบสองจุดแปด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองสอบถามผู้ให้บริการดูข้อสุดท้ายแล้วครับก่อนจะไปเลือกนะครับอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะอันนี้ต้องลองดูว่าเราจะบริหารจัดการมันยังไงหรือว่าถ้าเราแบบเป็นนักลงทุนระยะยาวจริงๆไม่สนใจเลยสุดท้ายแล้วค่าเงินมันจะเหวี่ยงกลับมาอยู่ที่เดิมเสมออันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับลงทุน สามสิบถึงสี่สิบ ปีอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าลงทุนแบบสามปีห้าปีค่าเงินอาจจะมีความเสี่ยงได้ก็อาจจะหาวิธีในการ hedging ลองปรึกษาโบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการอยู่ก็ได้นะครับเรียบร้อยครับสำหรับการสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ ETF เราไปเลือกกันสดๆกันเลยดีกว่าครับสไลด์หน้าที่สองสั้นๆนะครับขั้นตอนการเลือก ETF ต่างประเทศทำยังไงแน่นอนนะ ETF ต่างประเทศ ETF ในประเทศเนี่ยผมก็เห็นมีเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนมากนะครับเพราะว่าตัวสภาพคล่องไม่ได้สูงมากนะครับถ้าจะไปลง ทีเด็กเนี่ยก็คือตัวที่ดีที่สุดแล้วล่ะที่จะมีสภาพคล่องให้เราสามารถลงทุน ETF ในประเทศได้แต่ถ้าเป็น e-food e-com อะไรพวกนี้ e-bank อะไรพวกนี้ค่าสภาพคล่องมันไม่ค่อยสูงนะครับเข้าไปอาจจะเป็นโดดเดี่ยวผู้เดียวได้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลง ETF ทั้งทีแล้วไปต่างประเทศกันเลยดีกว่าแล้วก็ถ้าอยากให้เลือกประเทศเนาะผมคิดว่าตัว ยู เอส เป็นตลาดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็มี product ให้เลือกค่อนข้างมากมีตัวเลือกพอสมควรทีเดียวถ้าไปตลาดอื่นก็มีบ้างฮ่องกงจีนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่าตลาด ยู เอส นะครับเพราะฉะนั้นพอไปแล้วเราก็เลือก ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ hedge ค่าขานั้นก็พอนะครับแล้วก็เลือกลงทุนเฉพาะในตลาด ยู เอส ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับชาวเราประเทศ emerging market นะครับเราไปดูวิธีการเลือกกันเลยดีกว่านะครับก็คือต้องตั้งโจทย์ข้อสำคัญนะต้องตั้งโจทย์มาก่อนว่าจะเลือกกลุ่มไหนสัดส่วนเท่าไหร่นะครับความเห็นผมนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับยากที่สุดแล้วในการที่เราจะจัด portfolio ที่เป็น ETF สักพอร์ตหนึ่งนะครับก็คือเราต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนว่า เราจะลง sector กลุ่มประมาณไหน สัดส่วนประมาณไหนความเสี่ยงยังไงนะฮะหรือว่าลงเป็นตลาดดัชนี หรือลงเป็นกลุ่มบางกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็ขอยกตัวอย่างแบบสำเร็จรูปมาแล้วกันนะครับจากคลิปที่แล้วของ Portfolio in Action เนาะคุณดาอินโดจีนนะครับก็มีจัดพอร์ตมาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีถามมาหลังไมค์เหมือนกันว่าเฮ้ยลงทุน ETF เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เขาควรจะพิจารณาหรือเปล่านะครับผมมีตอบคำถามเบื้องต้นไปในคลิปแล้วย้อนไปดูได้นะครับแต่ก็ยกตัวอย่างมาเช่นเขาสนใจลงทุนใน Healthcare เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเลือกกลุ่มของการลงทุนใน Healthcare ด้วย ETF กันนะครับก็เราตั้งโจทย์มาแล้วว่าเราจะลองเลือกตัวหุ้นที่เป็นกลุ่ม Healthcare ดูซิว่าจะมี ETF ตัวไหนมาตอบโจทย์ได้บ้างนะครับขั้นที่ สอง ก็คือว่าเข้าเว็บ Screener ครับอันนี้basic ครับง่ายมากๆครับเราคงไม่สกรีนด้วย Excel ของเราเองนะฮะเราก็ไปกันที่ etfdb นะครับแล้วก็เขียนไปว่า Screener นะฮะ นะครับ Screener นะครับป้าบเข้าไปนะฮะจริงๆมีหลายยี่ห้อนะ จะมี just ETF มี ETF เอ่อเอ่อ .com etfdb นะเยอะไปหมดนะฮะแต่ว่าเอ่อผมใช้ตัวนี้รู้สึกว่าง่ายที่สุดนะครับเหมาะสำหรับการเริ่มต้นนะครับก็จะมีข้อมูลที่ต่างกันไป scope ก็อาจจะต่างกันบ้างนะครับของของ etfdb เนี่ยจะประมาณ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับก็ลองเข้าไปที่ Screener นะครับก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะก็จะดูเหมือนกับว่ามีให้เลือกด้านซ้ายเนาะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับว่าเราจะไปกลุ่มไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมย่อให้ดูก่อนนะครับมีจะเลือกแบรนด์ไหน structure เป็นยังไง expense อยู่ scope ประมาณไหน ข้างซ้ายเนี่ยเป็นตัวเลือกแบบ scope ที่เราอยากเลือกเนาะเอาแพงแค่ไหนถูกแค่ไหน liquidity สูงต่ำนะครับแต่จะไม่ได้เลือกมากครับไม่ต้องกลัวครับใช้แค่ สองสาม บาร์แค่นั้นเองนะครับส่วนด้านขวานี่จะเป็นตัวที่แสดงให้เราเห็นเนาะว่าเออพอเราใส่ scope เข้าไปแล้วเนี่ย criteria เข้าไปแล้วเขาเลือกตัวไหนมาให้เราดูบ้างนะครับก็จะกดกันไปได้เนาะสมมติอันนี้เป็น overview เนาะก็จะมี return เนาะดูว่าเอ้ยใคร return เป็นยังไงบ้างนะครับกดเข้าไปเปี้ยง อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หนึ่ง week สี่ week นะครับก็อันนี้ฟรีนะฮะไม่เสียตังค์นะครับ fund flow เป็นยังไงบ้างนะฮะ dividend เป็นยังไงบ้างนะครับก็ไล่กันไปนะครับอันนี้ใครอยากดูตรงไหนกดดูได้เลยนะครับผมก็ให้ดูสั้นๆเราจะเลือกหุ้นที่เป็น healthcare เนาะเราก็ไปที่ asset class เนาะแล้วเราก็เลือก equity นะครับ ก็มีให้เลือกหมดนะฮะว่าจะเอา cap ไหนนะฮะคือเป็นกลุ่มหุ้นใหญ่ไหมหุ้นเล็กหุ้นซุปเปอร์เล็กไหมหรือว่าหลายๆ cap นะครับรวมกันจะเลือกเป็น blend เป็น growth เป็น value นะครับก็หลายคนถามมาเนาะจะรู้ได้ไงว่ากลุ่มไหนเป็น growth กลุ่มไหนเป็น value นะครับก็ลองเลือกเอาจากตรงนี้นะฮะท่านก็จะรู้แล้วว่ากลุ่มไหนมัน value นะครับเป็นกลุ่มไหนบ้างนะครับเอา
Oh yeah.
region ไหนฮะแอฟริกาไม่มีหมดนะฮะ emerging market เป็น broad เป็น develop ยุโรปก็มีนะฮะ develop ยุโรปเป็น emerging ยุโรปก็มีนะครับ เลือกไปแล้วแต่ความชอบ develop market นะฮะ ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ มีอะไรอีก มีลงไปให้เลือกอีกเป็นอะไรอีกครับ ขึ้นมาครับ อ่า เป็น sector นะนี่ก็เข้าใกล้ความที่เราต้องการนะฮะ เป็น media retail นะครับ fishing ยังมีนะฮะแต่ตัวศูนย์ตัวนะครับ ข้างหลังนี่เป็นตัวเลขที่บอกนะครับว่ามี ETF อยู่ในกลุ่มนั้นให้เราเลือกสักกี่ตัวนะครับ เราจะได้รู้ก่อนไม่ต้องไปนั่งกดไล่ดูนะครับ เราก็ใกล้ละใกล้ละนะครับ ถึงละเกือบถึงละ healthcare อยู่ไหนเนี่ย healthcare นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ healthcare มาแล้วครับ มีทั้งหมด หกสิบสอง ตัวบนโลกใบนี้นะครับ จาก สอง พันห้าร้อย ตัวที่เป็น ETF หุ้นจะมี Healthcare อยู่ หกสิบสอง ตัวนะครับ จริงๆก็มีให้เลือกอีกเนาะว่าจะไป Healthcare สายไหนเป็น provider เป็น service เป็น medical device นะครับ เป็น pharmaceutical นะฮะ <laughs> เป็นวิธีการรักษาทางการแพทย์แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น broad เป็น biotechnology อย่างนี้ก็ได้หมดแต่ว่าเราไปเลือกเป็น broad ไว้ก่อนเนาะ เอา หกสิบสอง ตัวนะครับ รอสักพักข้างขวามันก็จะออกมาให้เราดูครับ ว่ามี ETF อะไรอ่า เอ อาร์ เค จี นะฮะ ติดมาเขาด้วยนะครับ แน่นอนสิ ไม่ติดได้ไงนะครับ ก็จะมีมาให้เลือก หกสิบสอง ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ scope ที่เราอยากจะเลือกลงทุนเลยนะครับ ก็จะมีอีกโหจะเป็นแบบ aggressive growth ไหม เป็นวิธีการลงทุนแบบ high beta low vol นะครับ เลือกกันไปนะครับ ข้างล่างนี่เป็นพวก attribute เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมี rule of thumb ยังไงบ้างในการเลือกนะครับ มันก็จะมี asset class ต่างๆนะครับ เช่น private equity preferred stock real estate ก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้เราเน้นหุ้นเนาะ จะได้เลือกหุ้นได้ ตอนนี้จาก สองพันห้าร้อย เหลือ หกสิบสอง แล้วครับ scope มาแบบรวดเร็วมากนะครับ เราไปดู criteria กันเลยดีกว่านะครับ พอเลือกมาได้ประมาณนึงแล้ว เราเริ่มรู้สึกจะเล่นเป็นแล้วนะครับ ก็เลือก category ให้เรียบร้อย เราเลือกเสร็จแล้วนะ เราเลือก healthcare เรียบร้อยนะ แบบ broad เนาะ ไม่สนใจว่าเอาธุรกิจไหนนะ เอาหมดก่อนไว้ก่อน เอาคุณสมบัติที่ดีนะครับ โอ้โหคุณคุณสมบัติที่ดี เอาไงฮะ เอ เจ ดี วี ดี เหรอ คุณสมบัติไม่ใช่นะครับ คุณสมบัติที่ดีก็คือเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอย่างนี้นะครับ เอ ยู เอ็ม เยอะๆไว้ก่อน Asset Under Management นะครับ ก็คือไซส์กองนั่นแหละ กองทุนเนี้ยเยอะๆ ใหญ่ๆ ไว้ก่อนนะครับ ย่อมดีนะครับ มันจะสะท้อนถึงคุณสมบัติที่ดีในข้อต่อๆไปนะครับ ถ้ามองว่า rule of thumb คืออะไรฮะ ผมขอสัก ร้อย million ยู เอส ดี ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูเนี่ย จะเห็นว่ามี เอ ยู เอ็ม เนาะ เอ ยู เอ็ม ขอ เอ ยู เอ็ม ก่อน Overview นะครับ Overview จะเห็นว่ามีเอ่อ total asset เนี่ยแหละครับ ขอ หนึ่งร้อย เอ็ม เอ็ม ขึ้นไปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นกองที่ใช้ได้แล้ว จะเห็นว่าถ้าเป็นตรงนี้จะถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่าข้างล่างนี้เริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่ละนะครับ ถ้าไปหน้าสามเนี่ยจะถือว่าเล็ก ถ้าเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ สภาพคล่องต่ำแล้วก็spread ก็จะถ่างนะครับ แล้วก็ค่า fee ก็จะไม่ได้ถูกมากนักนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเลือกใหญ่ๆไว้ก่อน ยิ่งใหญ่ยิ่งดี อันนี้ no doubt นะฮะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ ผลตอบแทนดีโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ผันผวนต่ำ อันนี้ชัดเจนนะครับ เราเลือกการลงทุนใน ETF เนาะ เราก็อยากได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ แต่ว่าต้องวงเล็บไว้ว่าเฉลี่ย เพราะว่าดีปีล่าสุดอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ถ้ามีผลตอบแทนให้เลือกหลาย ๆ ปีเนาะ หลาย ๆ ปีเอามาเอามันเฉลี่ยออกมาฮะ แล้วเฉลี่ยแล้วคงที่ที่สุด อันนั้นคือดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแปลว่าเอ่อ ETF ตัวเนี้ยมันสามารถ track index ที่มี efficient ที่ค่อนข้างใช้ได้ มีวิธีการ structure ข้างในที่ใช้ได้ มีต้นทุนที่ต่ำนะครับ ก็ทำให้มีสภาพคล่องที่สูงด้วยนะครับ ก็ทำให้ return ต่อเนื่องแล้วก็เฉลี่ยได้ดีนะครับ ก็ดีที่สุดในกลุ่มที่เราจะเลือกได้นั่นแหละ บางกลุ่มมันไม่ดีไปเลยก็ช่วยไม่ได้นะครับ ความผันผวนต่ำก็ดูในค่า standard ได้นะครับ ข้อ สาม คือหลีกเลี่ยง leverage กับ inverse นะครับ ถ้าท่านเคยดู ETF อยู่แล้วเนี่ย ท่านจะรู้ว่ามันจะมีพวกที่เป็น เอ่อ leverage เนาะเป็น สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ อย่างเงี้ยคือเป็นคูณนะครับก็คือเป็นการใช้ margin ในการทำให้เกิดผลตอบแทนคูณ สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่านะครับถ้าเห็นแบบเอ่อ ultra short Ultra Pro Super Bull อะไรเงี้ยแบบ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับก็คือหลีกเลี่ยงไว้ก่อน ผลตอบแทนมันจะดีดเด้งขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่าให้หลีกเลี่ยงไว้เพราะว่าเราอยากลงทุนแบบ passive low cost เนาะเราคงไม่ได้แบบว่าไปเน้นทำกำไรอะไรแบบนั้น รอเดี๋ยวเรามีฝีมือสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกกันก็ได้นะครับไม่เอา inverse นะครับก็คือ ETF เนี่ยมันมีแบบขา inverse ได้นะครับถ้าในความเข้าใจของเราก็คือขา short นะฮะคือว่า short เอส แอนด์ พี ห้าร้อย short NASDAQ นะครับถ้าซื้อ ETF ก็ปั้งตัวเดียวเหมือนซื้อหุ้นนะครับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็น inverse นะครับยิ่งเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงยิ่งเท่าไหร่ ผลตอบแทนของหุ้น ETF ตัวนี้ยิ่งดีเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่เอาเนาะถ้ายากๆเราเก็บไว้เล่นทีหลังนะครับกระจายการลงทุนเยอะๆนะครับก็คือในนี้จะมี holding บอกเนาะจะมีการบอก holding ว่าเออ holding นะครับอ่ะอันนี้นะครับก็จะบอกแหละว่าถือหุ้นกี่ตัวนะครับอันนี้ ห้าร้อย ตัว สี่ร้อย ตัว สามร้อย ตัวนะครับยิ่งกระจายเยอะยิ่งดีนะฮะอันนี้คือความเห็นผมเนาะเพราะเราอยากจะไป global passive เนาะผมขอสัก สามร้อย ตัวขึ้นนะครับเป็น rule of thumb นะสมมุติ sector อย่างเล็กๆ อย่าง healthcare เนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงก็ได้อาจจะหย่อนลงมาสักร้อยตัวก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราลงทุนหุ้น healthcare ร้อยตัวของโลกนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆแล้วนะครับไม่ต้องไปถึง สามร้อย ตัวหรอกเดี๋ยว return หายหมดนะครับกระจายตัวยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเลือก ETF มา สอง ตัวแล้วตัดสินใจไม่ได้ ผมแนะนำให้ไปตัวที่กระจายตัวหุ้นเยอะกว่านะครับข้อ ห้า ก็คือว่าอายุของกองทุนนะครับขอสัก ห้า ปี ถ้าเลือกได้เนาะถ้าไม่ใช่ sector ที่ใหม่มากๆอย่าง genomic อะไรเงี้ยถ้าเลือกได้ขอสัก ห้า ปีนะครับเพราะแปลว่านั่นหมายถึงว่าเขาสะสม เอ ยู เอ็ม มาประมาณหนึ่งแล้วเขาสามารถสร้าง return ที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาให้เกิดสภาพคล่อง เกิดค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับและเกิด spread ที่แคบได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะโอกาสที่จะถูกปิด แล้วก็กองทุนที่แบบไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเลือกได้ สอง กองเหมือนกันเลย กองหนึ่งอายุยาวกว่าเลือกยาวกว่านะครับข้อที่หกครับเน้นสภาพคล่องนะครับสภาพคล่องนี้ผมไม่มี rule of thumb ให้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเม็ดเงินของคุณไปลงทุนเนาะถ้าเป็นนักลงทุนรายบุคคลเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีตัวที่ให้เลือกว่าอันนี้สภาพคล่องสูงกว่านะครับทุกปัจจัยเท่ากันหมดแล้วสภาพคล่องสูงกว่าเอาสูงกว่านะครับเพราะว่าเราเข้าไปมันจะได้ไม่กระทบราคาตลาดนะครับเผื่อท่านเป็นนักลงทุนแบบว่าเสียเกาจิ้งนะฮะเข้าไปซื้อตัวหนึ่งแล้วแบบเคาะไป สิบห้า ช่องรวดครับท่านจะได้ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าซื้อมาแพงจังเลยนะฮะก็ดูสภาพคล่องสูงๆนะค่าธรรมเนียมต่ำนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับเราไป ETF ทั้งทีต้องให้ค่าธรรมเนียมต่ำนะค่าธรรมเนียมดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับ expense เนาะชัดเจนนะครับ expense จัดไปฮะ expense นะครับ expense ratio เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะยังท่านไม่ได้ดูผิดนะ Vanguard Healthcare ETF นะฮะ ลงทุนหุ้น Healthcare ทั่วโลกนะครับ เสีย expense ratio ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เราเสียกองทุนรวมเท่าไหร่ฮะ กองทุนด้วยเป็น เอฟ เอฟ เราเสียเท่าไหร่ฮะ หนึ่ หนึ่งจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ อันนี้เราถูกกว่ากี่เท่าฮะ ประมาณ ยี่สิบ เท่า สิบห้า เท่านะครับ น่าสนใจขึ้นมาทีเดียวนะครับ Vanguard เอ่อ Healthcare นี่เริ่มเข้าตาแล้วนะฮะ Expense ก็มีต่างๆกันไปเนาะเอ่อมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะ ไม่ได้ถูกซะทีเดียวเหมือนกันหมดนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยไอ้ สาม เอ็กซ์ อย่างเงี้ยไม่เอา Bull สาม เอ็กซ์ เงี้ยไม่เอานะครับ เพราะเขาไป leverage ให้มันมีผลตอบแทนสูงขึ้น สาม เท่านะครับ ขาลงมันก็ลง สาม เท่าเหมือนกันนะฮะ อันนี้เราไม่เอา เห็นว่ากองพวกนี้ค่าธรรมเนียมจะสูงนะครับ เพราะว่ากึ่งๆจะเป็นแบบว่าใช้ synthetic ETF ค่อนข้างซับซ้อนนะครับทำให้เกิดค่าใช้จ่ายสูงนะครับ จะเห็นว่าไม่เกินอ่ะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ไม่เกินนี้นะครับ ผมก็เลยมี rule of thumb ให้ว่าถ้าไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ประมาณเดียวกับคุณเคที่เลยนะครับ Active แทบตาย Research แทบตายนะครับ หาข้อมูลแทบตาย เขาคิด ETF เราปีหนึ่งไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเลือก ETF อย่าให้เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่งั้นจะแพงเท่ากองทุนรวมแล้ว จะหนีไปทำไมเราเนาะสุดท้ายนะครับ แบรนด์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เช่น iShares Vanguard Spider นะครับ เอส พี ดี อาร์ Invesco นะครับ Global X Wisdom Tree อันเนี้ยพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ก็คือว่าเราเลือกกองทุนไปนะ ถ้าไปเจอแบรนด์แปลกๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ หกเจ็ด แบรนด์เนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีความเสี่ยง อาจจะเป็นแบรนด์ก่อตั้งใหม่หรือเป็นแบรนด์ลูกเนี่ยที่ความมั่นคงอาจจะยังไม่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เกาะแบรนด์ใหญ่ๆไว้ก่อน เพราะเขาจะหมายถึง เอ ยู เอ็ม ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าโดยเปรียบเทียบนะครับสุดท้ายนะครับให้ไปดู fact sheet โดยละเอียดอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู fact sheet กันแต่ว่าเราไปดู ETF ก่อนว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นผมเนาะเลือกกลุ่ม Healthcare มาแล้วเนี่ยหกสิบสอง ตัวนะ ผมไปดู Expense ก่อน ไป list expense ก่อนก็คือกดลงไปเนาะไปไปไปไล่ตาม filter expense ก่อนนะครับ ไปกดลงไปเนี่ยมันจะไล่ขึ้นมาว่าเฮ้ยกองไหนต่ำสุดนะแต่ปรากฏว่าพี่ต่ำกว่านี้ Fidelity เอ็ม เอส ซี ไอ Healthcare นะครับต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด นะฮะชนะ Vanguard ไปหน่อยนึงนะครับ ซึ่งแบบว่าต่ำกว่าแบบ ศูนย์จุดสาม เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วนะแบบอย่าไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ แต่ถ้าดูตัวไซส์เนาะไซส์ปรากฏว่าตัวของ Spider เนี่ยไซส์ใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ใหญ่กว่า Vanguard สอง เท่านะ อันนี้ถือว่าผ่านหมดนะครับ แบบ สองพัน กว่า สามพัน เนี่ยผมถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือว่า Expense ก็ผ่านนะครับ เราก็จดไว้ สี่ห้า ตัวเนี้ยเราก็จดไว้นะฮะ วี เอช ที เอ็กซ์ แอล วี ไอ อี ไอ เอช นะครับ ตอนนี้เราก็ถือว่าเรามีข้อมูลแล้วนะเวลาไปคุยกับโบรก marketing เนาะเราบอกเฮ้ยเออพี่อยากซื้อไปดูข้อมูล ไอ อี ไอ เอช ให้พี่หน่อย โอ้ marketing บอกเฮ้ยพี่ไปดูมาจากไหนอ๋อไปดูจากคลิป Phongthorn TV นะครับขอบคุณนะครับ ก็คือเราเรารู้แล้วว่าเราไปลง ETF เนาะเราต้องการอะไร ทีนี้มาดูซิว่า holding หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดูซิกระจายพอไหมกระจายพอไหมเราไปดูสัดส่วนนะครับ กดเข้าไปมันก็มีตัวเดียวก็มีนะไม่เอาดินะครับ วี เอช มันจะวนๆอยู่แถวนี้ฮะ วี เอช ที เข้ามานะครับ เข้ารอบมานะครับห้าร้อยกว่าตัวเยอะไปไหม ไอ อี ไอ เอส สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวถือว่าใช้ได้นะครับ ผลตอบแทนนะ ผลตอบแทนไปดูผลตอบแทนกันดีกว่านะครับ ผลตอบแทนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ตัดเชือกแล้วนะฮะว่าใครจะเป็นผลตอบแทนที่ถ้ายาวๆผมขอดูสัก ห้า ปี อันนี้ไม่ได้เฉลี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าลองเฉลี่ยในใจดูได้นะครับ เอ อาร์ เค จี นะฮะตัดออกไปก่อนนะ เพราะไม่ค่อยกระจายตัวเนาะเฮ้ยไม่ค่อยชนะเลยว่ะ วี เอช ที มาแล้วนะครับ วี เอช ที มาแล้วชนะตัว ไอ อี ไอ เอช ไหมนะครับ I ชนะไหม ไอ อี ไอ เอช ตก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 กลุ่มไปแล้วนะครับ ไอ อี ไอ เอช ไม่เข้ามาในนี้นะครับถ้าเลือกแบบง่ายๆนะครับแบบ passive กระจายการลงทุนค่าธรรมเนียมต่ำๆนะ Vanguard เนี่ยถือว่าค่อนข้างเข้ารอบมาแล้วถือว่าชนะพอสมควรนะครับหลังจากนี้เราก็ไปทำ study ต่อเนาะเราทำไงฮะเราก็ไปเข้า Google เนาะเราก็พิมพ์ วี เอช ที เนาะ พิมพ์ยังยังเราก็ไปพิมพ์ วี เอช ที แล้วเราก็พิมพ์ ETF แล้วก็พิมพ์ Fact Sheet นะครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลหาง่ายๆนะครับถ้าถ้าท่านตื่นขึ้นมาตีหนึ่งอยากจะหา ETF ยังหาได้เลยนะฮะเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันที่สองนะเป็น พี ดี เอฟ มาเลยนะครับจะได้ง่ายๆนะครับ วี เอช ที มาแล้วนะฮะ Confirm ที่ Expense Ratio ศูนย์จุดหนึ่ง จริงไหมจริงนะครับเอ่อ Net Asset นะครับโอ้ถือว่าใหญ่มากนะครับพอสมควรนะครับลงทุนในอะไรนะครับคือลงในสหรัฐเลยนะครับโดยตรงนะครับประมาณกี่ตัววันนี้ห้าร้อยกว่าตัวมาครับเมื่อกี้ที่ดูกันไปนะครับผลตอบแทนประมาณนี้นะครับลงทุนในอะไรบ้าง Johnson and Johnson Pfizer นะฮะโอ้โหชอบใจกันเลยครับไม่มีโมเดอร์นานะครับก็เป็นกลุ่มที่เป็น healthcare เนาะอาจจะผสมพวกที่เป็น provider อาจจะไม่ได้เชิงเป็น lab ซะทีเดียวนะครับมี large cap ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าอุ่นใจได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็น middle cap นิดหน่อยนะครับตรงนี้ถามว่าเปรียบเทียบกับอะไรผมก็ก็ใจร้ายนิดนึงนะฮะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ETF ของเขาเนี่ยถูกมากกว่ากองทุนรวมมหาศาลเลยนะครับเปรียบเทียบกับโดยเฉลี่ยเนี่ยเอ่อ healthcare biotech fund เนี่ย average แล้ว หนึ่งจุดสาม นะฮะโอ้ตรงนี้เรียกได้ว่าเพื่อนๆนี่ไม่คบกันแล้วนะฮะบอกว่า ETF ฉันเนี่ยถูกกว่าของเขาตั้ง สิบสาม เท่านะครับก็ต้องยอมใจกันไปนะฮะ sub sector นะครับตรงนี้ก็ดูกันได้ถ้าใครแบบเลือกกองทุน healthcare มาแล้วต้องสนใจตรงนี้นะว่ามันลงทุนในกลุ่มไหนบ้างนะครับถ้าท่านไม่พอใจรู้สึกว่าไม่อยากลงใน ETF ที่เป็นสหรัฐซะทีเดียวนะครับก็ลองไปเลือกตัวอื่นมานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกสักตัวหนึ่งเอาตัวที่ใกล้เคียงเนาะ ขอเป็น global ด้วยได้ไหมขอเป็น global นะเอาเป็นเราเป็นกลุ่มที่เป็น broad market เป็น develop market ดูดิ นะครับ healthcare ขอเป็น develop market นะครับก็เลือกมาให้ประมาณนี้นะครับเอาค่าธรรมเนียมต่ำสุดจุดสามห้า VanEck นะครับ VanEck เอา iShare ดีกว่า ไอ เอ็กซ์ เจ นะฮะ ไอ เอ็กซ์ เจ น่าจะไม่พลาดแล้วคราวนี้ ไอ เอ็กซ์ เจ นะฮะ ETF Fact Sheet มา ขอตัวเป็น พี ดี เอฟ มา ยังเป็น สำเร็จแล้วนะครับ เรามีการกระจายความเสี่ยงออกจาก ยู เอส ได้แล้วนะครับ ไปสวิตเซอร์แลนด์ Japan United Kingdom นะครับ ก็ถ้าท่านที่แบบเฮ้ยเลือกมาถึงจุดนี้แล้ว ถือว่าสามารถทำได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยผมก็มีวิธีการเลือก ETF แบบนี้นะครับ เวลาตัดสินใจระหว่าง สามสี่ ตัวเนี่ย ท่านจะเอาปัจจัยไหนขึ้นก่อนก็ได้ แล้วแต่ความสบายใจของเรานะครับ อยากจะได้ return ดีๆ ความผันผวนต่ำๆ หรืออยากได้ค่าธรรมเนียมต่ำๆ หรืออยากได้เลือกกลุ่มที่เป็น underlying asset มาก่อนนะครับ ก็สามารถเลือกที่จะปรับลำดับฟิลเตอร์ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ผมก็มีใส่ rule of thumb ไว้ให้แล้วว่าประมาณนี้น่าจะดีนะครับ สูงกว่านี้น่าจะใช้ได้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็เป็นวิธีการเลือก ETF แบบง่ายๆนะครับ ใน step ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเอา ETF เนี้ยไปจัดพอร์ตแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าการจัดพอร์ตแบบ optimization เนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเราจะหา Return Maximum Drawdown นะครับ หาความเสี่ยง หาผลตอบแทนคาดหวัง แล้วก็สัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดที่อยู่บน Efficient Frontier ได้ยังไงนะครับ ก็เป็นการวิธีการจัดพอร์ตแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี ที่สามเนี่ยจะเป็นการต่อยอดจากอันหนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งเราเข้าใจว่ามันคืออะไรประโยชน์มันคืออะไร อี พี สอง เรามาเลือกทำความคุ้นเคยกับมันนะว่าเฮ้ยหน้าตามันเป็นไงมีตัวที่จะเหมาะจะ match กับเราหรือเปล่า และ อี พี ที่สาม จะเป็นเรื่องของการจัดพอร์ตด้วย ETF แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครบทั้ง สาม อี พี ผมเชื่อแน่ว่าท่านจะมีพอร์ตการลงทุนที่ระยะยาว Low Cost Passive แล้วก็สามารถตอบโจทย์การลงทุนแบบ global investment ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านมีตรงไหนอยากให้ผมเพิ่มเติมนะครับ มีคำถามอยากจะสงสัยอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทิ้งข้อมูลไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ กด subscribe กดติดตามกันไว้นะครับ เราจะได้มีพอร์ตการลงทุนที่ตอบโจทย์ชีวิตของเราในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ